ฮัลโหล
ครับศูนย์รับแจ้งเหตุ191ระยองแจ้งเหตุอะไรครับ
ครับผม
ครับ
มาแจ้งความที่เขียนว่าสถานีตำรวจภูธรเพบนเกาะเสม็ด
ครับ
ผมไม่เห็นมีตำรวจอยู่ผมไม่รู้จะหาเขาได้ที่ไหนดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพัก
ครับนั้นเป็นที่พักสายตรวจนะ
ที่เขียนว่าสถานีตำรวจภูธร
เขาอาจจะออกเป็นพื้นที่เดี๋ยวผมแจ้งพื้นที่ให้
ครับ
ครับผู้แจ้งชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับขอบคุณมากครับ
ผมขอทราบชื่อ
ผมชื่อพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงครับ
ครับ ท่านผู้บัญชาการ ศูนย์รับแจ้งเหตุ191ระยอง
ฮัลโหล
ครับศูนย์รับแจ้งเหตุ191ระยองแจ้งเหตุอะไรครับ
ผมอยู่บนเกาะเสม็ดเนี่ยนะครับผม
ครับ
มาแจ้งความที่ลงที่เขียนว่าสถานีตำรวจภูธรเพบนเกาะเสม็ด
ครับ
ผมไม่เห็นมีตำรวจอยู่ผมไม่รู้จะหาเขาได้ที่ไหนดีครับช่วยแจ้งเขาหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อมีเหตุอะไรครับ
ผมถูกทำร้ายร่างกายครับ
ถูกทำร้ายร่างกายผู้แจ้งเป็นนักท่องเที่ยวหรือไง
ครับเป็นนักท่องเที่ยวครับ
แล้วคนทำร้ายร่างกายใครครับเนี่ย
เนี่ยมีแขกห้องติดกันเนี่ยครับ
อ๋อเป็นแขกที่มาพักด้วยกัน
แต่ตอนเนี้ยผมอยู่ที่โรงพัก
ครั้นั้นเป็นที่พักสายตรวจนะ
ที่เขียนว่าสถานีตำรวจ
เขาอาจจะออกเป็นพื้นที่เดี๋ยวผมแจ้งพื้นที่ให้ ตรงบนเกาะเสม็ดนะ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ผมมารออยู่
แล้วผู้ก่อเหตุเป็นใครครับเนี่ย
15 นาทีแล้วเนี่ยเขาอยู่ห้องพักข้างๆนะโรงแรมใกล้ๆนะ
อ๋อหมายถึงว่าแขกที่มาพักด้วยกัน
ใช่ครับใช่ครับเขาเมา
อ๋อเหตุเกิดเมื่อไหร่เนี่ย
นะ เนี่ยเกิดเมื่อกี้นี่เองครับสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย
อยู่ที่พักสายตรวจบนเกาะนะ
ผมเลย ครับครับผมมาอยู่ตรงนี้สักครึ่งชั่วโมงแล้ว
ครับก็อาจจะออกตรวจเพราะว่าเขาไม่ได้พักที่นั่นนะเป็นนั่นเฉยๆบนเกาะนะครับ
ไม่รู้ดิเห็นมีผ้า
แล้ว ครับเดี๋ยวผมจะแจ้งพื้นที่ให้ไงครับ
ครับครับแล้วไม่ทราบ
อยู่
คนรับสายชื่ออะไรครับ
ผมร้อยตำรวจเอกทรงกฎครับศูนย์รับแจ้งเหตุ191ระยองเดี๋ยวผมจะแจ้งเพให้ครับ
ครับครับร้อยตำรวจเอกทรงกฎนะครับ
ครับ ครับผู้แจ้งชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับขอบคุณมากครับ
ผมขอทราบชื่อผู้แจ้ง
ผมชื่อพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงครับ
ครับ ท่านผู้บัญชาการ ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะแจ้งสายตรวจให้นะครับท่านครับ
ครับครับครับ
ครับผมครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับยินดีให้บริการครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ